สำหรับคลิปนี้นะคะออจะเป็นการเรียนการสอนเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ที่2เรื่องสารละลายนะคะสารละลายเนี่ยออถ้านักเรียนเปิดดูหนังสือสอสอวทที่นักเรียนจะได้รับนะคะมันก็จะมีเกริ่นมาก่อนว่านักเรียนจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะคะองค์ประกอบของหน่วยนี้นะคะแบ่งออกเป็น2บทนะคะบทที่1 องค์ประกอบของสารละลายและปัจจัยที่มีผลต่อสภาพละลายได้นะคะบทนี้ก็จะเป็นแบ่งออกเป็น2เรื่องก็คือเรื่องที่1องค์ประกอบของสารละลายเรื่องที่2คือสภาพละลายได้และก็ปัจจัยที่มีผลต่อสภาพละลายได้ซึ่งบทที่หนึ่งนี้เราจะพูดถึงในคลิปนี้นะคะส่วนคลิปถัดไปก็จะเป็นบทที่2บทที่2เรื่องความเข้มข้นของสารละลาย ความเข้มข้นของสารละลายก็จะมีหนึ่งเรื่องก็คือความเข้มข้นของสารละลายในหน่วยร้อยละจะเป็นการคำนวณความเข้มข้นในหน่วยร้อยละซึ่งจะกล่าวในคลิปถัดไปจะต้องมีการคำนวณมีการยกตัวอย่างนะคะถ้าเกิดกล่าวในคลิปนี้ก็คงไม่จบง่ายๆนะคะต่อไปเรามาทบทวนความรู้เก่าที่นักเรียนเคยเคยมีความรู้มาจากตอนมหนึ่งนะคะนักเรียนอาจจะคุ้นเคยกับรูปภาพนี้มาบ้างแล้ว สารนะคะจำการจำแนกสารโดยใช้เนื้อสารเป็นเกณฑ์สารสามารถจำแนกออกได้เป็นสารเนื้อเดียวกับสารเนื้อผสมสารเนื้อเดียวคือสารที่มองเห็นเป็นเนื้อเดียวสารเนื้อผสมก็คือสารที่มองเห็นเป็นเนื้อผสมนะคะด้วยการมองของเราซึ่งสารเนื้อเดียวเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสารบริสุทธิ์กับสารละลายนะคะสารละลายเราเรียน ในสไลด์นี้แหละนะคะส่วนสารบริสุทธิ์ก็จะเรียนเกี่ยวกับธาตุกับสารประกอบนะคะสารเนื้อผสมก็จะมีแบ่งออกเป็นแขวนลอยคอนลอยก็ยังไม่เรียนนะคะสำหรับสารละลายเริ่มเรียนได้เลยนะคะความหมายของสารละลายคืออะไรความหมายของสารละลายหมายถึง ของผสมเนื้อเดียวเกิดจากสารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปมารวมกันเป็นเนื้อเดียวกันมองเห็นเป็นเนื้อเดียวนะคะเกิดจากสารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปมารวมกันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะเขาเรียกว่าสารละลายคราวนี้สารละลายนะคะามาดูสได์นี้ก่อนองค์ประกอบของสารละลายจะประกอบไปด้วยตัวละลายกับตัวทำละลายนะคะ ตัวละลายกับตัวทำละลายดูยังไงนะคะดูสิสารที่มีปริมาณมากกว่าเนี่ยจะเรียกว่าตัวทำละลายแต่สารที่มีปริมาณน้อยกว่าจะเรียกว่าตัวละลายหรือบางหนังสือบางเล่มจะเรียกว่าตัวถูกละลายนั่นเองนะคะถ้าเกิดว่าสารเนื้อผสมเนี่ยมีสารสองชนิดที่สถานะเดียวกัน เดียวกันนะคะมารวมตัวกันเราดูอันที่มีปริมาณมากกว่าอันนั้นจะเป็นตัวทําละลายนะคะส่วนตัวอันที่มีปริมาณน้อยกว่าก็จะเป็นตัวละลายนะคะต่อไปแล้วนะถ้าสารละลายมีสถานะต่างกันถ้ามันมีสถานะต่างกันอย่างเช่นอันนึงเป็นของแข็ง อันนึงเป็นของเหลวอย่างเงี้ยจะดูยังไงว่าไหนเป็นตัวทาละลายไหนเป็นตัวละลายนะคะวิธีการก็คือให้ดูว่าสาระละลายมีสถานะใดาสาระละลายสุดท้ายแล้วน่ะมีสถานะใดาถ้าเกิดว่าตัวทาละลายเนี่ยจะเป็นสารที่มีสถานะเหมือนกับสาระละลายนะคะตัวทาละลายมันจะมีสถานะเดียวกันกับสาระละลายอย่างเช่น อย่างเช่นน้ำเกลือก็คือน้ำบวกเกลือใช่ไหมคะคือน้ำบวกเกลือก็คือน้ำเกลือคราวนี้เรามาดูซิว่าน้ำเกลือเนี้น้ำเกลือนี้นะคะมีสถานะเป็นของเหลวใช่ไหมคะระหว่างน้ำกับเกลือที่ผสมกันอยู่น,น้ำกับเกลืออันไหนมีสถานะเป็นของเหลวเหมือนกับน้ำเกลือก็ต้องตอบว่า น้ำมีสารละเป็นของเหลวเหมือนน้ำเกลือเพราะฉะนั้นน้ำเป็นตัวเป็นตัวอะไรหรกเป็นตัวทำละลายนะคะส่วนเกลือก็จะเป็นตัวละลายเห็น okay, ไหมนะคะราวนี้เรามาทบทวนความรู้สาระละลายต่อไปนี้นะคะเขาให้ดูว่าอันไหนเป็นตัวทำละลายอันไหนเป็นตัวถูกละลายวิธีการดู น้ำเชื่อมอันแรกน้ำเชื่อมก็คือน้ำบวกน้ำตาลนะคะน้ำเชื่อมมีสถานะเป็นของเหลวใช่ไหมคะน้ำกับน้ำตาลอันนึงน้ำเป็นของเหลวน้ำตาลเป็นของแข็งเพราะฉะนั้นน้ำมีสถานะเป็นของเหลวเหมือนกับน้ำเชื่อมน้ำจึงเป็นตัวทําละลายน้ำตาลเป็นตัวถูกละลายอันนี้คือสถานะต่างกัน ะะต่อไปนาคนาคที่เราใส่เป็นสร้อยเป็นเครื่องประดับแล้วก็ที่เขานิยมทําเป็นพัชนะโบราณไว้ประดับนะคะนาคเนี่ยเป็นของแข็งนะคะเกิดจากทองแดงบวกกับทองคํานะคะซึ่งทองแดงกับทองคําเป็นของแข็งทั้งคู่ครนี้เมื่อมันสถานะเดียวกันเราต้องพิจารณาว่าไหนมากกว่าตัวที่มากกว่าถึงจะเป็นตัวทาละลายนะคะ มาดูทองแดง90ทองคำสิ0เพราะฉะนั้นแน่นอนทองแดงมากกว่าทองแดงเป็นตัวทําละลายนะคะต่อไปน้ําเกลือเกิดจากน้ําบวกเกลือน้ําเกลือเป็นของเหลวระหว่างน้ํากับเกลืออันไหนเป็นสถานะเป็นของเหลวน้ํานะคะเพราะฉะนั้นน้ําเป็นตัวทําละลายเกลือเป็นตัวถูกละลายเหรียญหบาทเป็นของแข็ง เกิดจากทองแดงกับนิกเกิลทองแดงกับนิกเกิลเป็นของแข็งทคู่เพราะฉะนั้นทองแดงมากกว่าทองแดงเป็นตัวทําละลายนะคะนิกเกิลเป็นตัวเป็นตัวถูกละลายหรือตัวละลายต่อไปน้ําโซดาน้ําโซดานะคะเป็นของเหลวใช่ไหมนะคะเกิดจากน้ำนะคะบวกกับคาร์บอนไดออกไซด์นะคะซึ่งน้ำมีสถานะเป็นของเหลวเหมือนน้ำโซดาน้ำจึงเป็น ตัวทําละลายคาร์บอนไดออกไซด์เป็นตัวถูกละลายหรือตัวละลายนะคะต่อไปทองสมริ์เป็นของแข็งเกิดจากทองแดงบวกดีบุกนะคะทองแดงกับดีบุกต่างก็เป็นของแข็งคู่เพราะฉะนั้นทองแดงมากกว่าทองแดงจึงเป็นตัวทํำละลายดีบุกเป็นตัวละลายต่อไป ยาทิงเจอเกิดจากไอโอดีนบวกเอทานอลทิงเจอเป็นของเหลวนะคะไอโอดีนบวกเอทานอลน,นะคะเอทานอลมีส่วนผสมมากกว่าเพราะฉะนั้นเอทานอลจึงเป็นตัวทำละลายไอโอดีนเป็นตัวถูกละลายนะคะไอน้ำในอากาศเป็นแกส๊สเป็นก๊าสนะคะเกิดจากไอน้ำบวกอากาศ ไอ้น้ำบวกอากาศถามว่าระหว่างไอ้น้ำกับอากาศอันไหนมีสาระเป็นแกส๊สเหมือนกันกับไอน้ําในอากาศก็ต้องตอบว่าอากาศอากาศ,ากาศจึงเป็นตัวทําละลายไอน้ําเป็นตัวละลายนะคะ,ะถ้านานเรียนไม่เข้าใจย้อนกลับมาดูหน้านี้ใหม่ได้นะคะต่อไปสภาพละล,ะลายได้และปัจจัยที่มีผลต่อสภาพละล,ะลายได้เรามาดูความหมายก่อนว่า สภาพละลายได้คืออะไรนะคะสภาพละลายได้ของสารหมายถึงปริมาณของตัวละลายที่ละลายได้มากที่สุดในตัวทําละลายจํานวนหนึ่งนะคะละลายได้มากที่สุดแล้วนะคะซึ่งทําให้สารละลายนั้นอิ่มตัวสภาพละลายได้คือมันละลายปริมาณของตัวละลายที่ละลายได้มากที่สุดในตัวทําละลายจํานวนหนึ่งจนทําให้สารนั้นอ่ะ อิ่มตัวนะคะคราวนี้เรามาดูว่าอาสารอิ่มตัวคืออะไรสารละลายอิ่มตัวคือสารละลายที่มีปริมาณตัวถูกละลายอยู่เต็มที่จนไม่สามารถละลายต่อไปได้อีกนะไ,ไม่สามารถละลายต่อไปได้อีกแล้วณอุณหภูมินั้นเน้นคํานี้นะคะณอุณหภูมินั้นแสดงว่าสมมติสาร a ที่อุณหภูมิ40องศาละลายได้5กรัมแสดงว่าแล้วอิ่มตัวแสดงว่ามันละลายได้เท่านั้นณอุณหภูมินั้นแต่ถ้าเราให้ความร้อนสารละลายเอไปเรื่อยๆแล้วเติมสารได้ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยๆืจนถึงอุณหภูมิ80องศาแล้วเราก็หยุดให้ความร้อนแล้วมันก็ละลายอาจจะละลายสมมุติว่าละลายได้15กรัมเต็มที่ นะคะอันนั้นก็คือมันอิ่มตัวณนะอุณหภูมิ80องศาคราวนี้นักเรียนเห็นรูปนี้ไหมคุ้นๆไหมคะเคยทดลองหรือเคยทําเกี่ยวกับอันนี้ไหมอันนี้คือการตกผลึกนะคะมันมาจากการที่สารละลายอิ่มตัวนะคะตัวอย่างเช่นนักเรียนต้องการที่จะตกผลึกสารส้มนะคะนักเรียนก็เอาสารส้มเนี่ยใส่ลงไปในน้ํา ใส่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเ <_ C> e <an> มื่อถึงจุดหนึ่งสมมติในอุณหภูมิห้องมันจะละลายต่อไปไม่ได้แล้ว <_ C> e <an> เราก็แค่ยกเอาสารละลายนั้นอะไปต้มหรือไปให้ความร้อนเพิ่มให้มันร้อนมากขึ้น <_ C> e <an> เราก็จะสามารถเติมสารส้มเพิ่มเข้าไปอีกเพิ่มเข้าไปอีกจนเมื่อถึงจุดหนึ่งนะคะ <_ C> e <an> มันไม่สามารถละลายต่อไปได้แล้วแสดงว่ามันอิ่มตัวณอุณหภูมินั้นแล้ว เราก็ยกจากที่ตั้งตั้งไฟอยู่เรายกลงปุ๊บที่อุณหภูมิห้องทิ้งไว้ให้เย็นนะคะสารละลายออสารส้มที่เคยละลายได้ตอนที่ร้อนๆมันก็จะก่อตัวเป็นผลึกนะคะก่อตัวเป็นผลึกอันนี้เขาเรียกว่าการตกผลึกของสารนะคะต่อไปอข้อสุดท้ายแล้วค่ะปัด ปัจจ ER ัยทีパパ no ่ม <Bron información? S 2> ีผลต่อการละลายปัจจ <mor> mm ัย hmm ที่มีผลต่อการละลายปัจจัยแรกชนิดนะคะของตัวทําละลายถ้าตัวทาละลายมีชนิดที่ต่างกันก็จะสามารถละลายได้ต่างกันนะคะเช่นโซเดียมคลอไรด์ละลายในน้ําแต่ไม่ละลายในแอลกอฮอล์เป็นต้นนะคะคือน้ำสามารถทําละลายโซเดียมคลอไรด์ได้แต่แอลกอฮอล์ไม่สามารถทาละลายโซเดียมคลอไรด์ได้ ต่อไปกรรมถานละลายในโทลูอีนแต่ไม่ละลายในน้ําแสดงว่าอะไรแสดงว่าโทลูอีนสามารถละลายกรรมถานได้แต่น้ําไม่สามารถละลายกรรมถานได้นะคะอันนี้คือความต่างของตัวทาละลายต่อไปความเข้มข้นของตัวทําละลายถ้าตัวทาละลายมีความเข้มข้นมากการละลายก็จะเกิดขึ้นได้ดีขึ้นนะคะอันนี้ไม่ลงรายละเอียดนะคะมันเข้าใจง่ายอยู่แล้วเนาะ ต่อไปอุณหภูมิล่ะปัจจัยด้านอุณหภูมิอุณหภูมิเนี่ยยิ่งเพิ่มขึ้นนะคะความสามารถในการละลายของสารก็จะยิ่งมากขึ้นไปด้วยนะคะตัวอย่างเช่นนักเรียนต้องการละลายน้ำตาลในน้ำระหว่างน้ำอุณหภูมิห้องกับน้ำต้มที่เพิ่งกดออกมาจากจากกระติกน้ำร้อนอันไหนละลายน้ำตาลได้ามากกว่ากัน ก็ต้องตอบว่าน้ําที่มาจากกระติกน้ําร้อนใช่ไหมเพราะมันอุณหภูมิสูงเพราะฉะนั้นน้ําตาลจะละลายในน้าร้อนได้มากกว่าในน้ําเย็นธรรมดานะคะต่อไปปัจจัยด้านความดันปัจจัยด้านความดันเนี่ยจะส่งผลต่อความสามารถในการละลายได้ของแก๊สนะคะของแกส๊สซึ่ง ถ้ายิ่งความดันสูงความสามารถในการละลายได้ของแกส๊สยิ่งมากขึ้นตัวอย่างเช่นขวดโค้กถ้านักเรียนซื้อโค้กมาโดยที่ยังไม่เปิดแล้วก็ไม่ไปเขยา่าไม่เป็นอะไรมานะถือมาเฉยๆเนี่ยนะคะนักเรียนจะเห็นได้ว่าโค้กที่น้ําที่อยู่ในขวดมันจะเป็นเหมือนน้าสีดําธรรมดาไม่มีฟองไม่มีอะไรนะคะถ้าเราไม่ไปเขยา่าจริงๆแล้วมันมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์อยู่นั้น แต่ว่าทําไมไมันถึงละลายในในน้าได้ละลายน้นําเชื่อมได้เป็นเนื้อเดียวเพราะว่าในขวดโค้กนั้นนะมีการอัดความดันเข้าไปเมื่ออัดความดันเข้าไปความสามารถในการละลายของแกส๊สมากขึ้นมันจึงรวมเป็นเนื้อเดียวกันกันกบความร้อนได้แต่ถ้าเรียนเปิดฝาขวดโคกปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือความดันลดเมื่อความดันลดแกส๊สที่ เคยละลายได้ในของเหลวก็จะแยกตัวออกมานี่ก็จะเห็น before, ฟองฟูขึ้นมานั่นแหละนะคะอะต่อไปพื้นที่ผิวของตัวละลายก็มีผลต่อสภาพละลายได้นะคะมีผลต่อเป็นปัจจัยของการละลายได้นะคะมีผลยังไงบ้างตัวยอย่างเช่นการทำให้ สารเนี่ยเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยไม่ว่าจะเป็นการบดการสับการตำก็แล,แล้วแต่ทําให้มันเป็นชิ้นเล็กลงสิ่งที่เกิดขึ้นคืออัตราการละลายของสารเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นนะคะง่ายๆเลยคือน้ําตาลถ้าน้ําตาลเม็ดเล็กๆเ,เม็ดละเอียดกับน้ําตาลก้อนใหญ่ๆอันไหนละลายน้ําได้เร็วกัน ก็ต้องตอบว่าน้ําตาลเม็ดเล็กๆเม็ดละเอียดละเอียดใช่ไหมคะเพราะพื้นที่ผิวในการสัมผัสกับตัวทาละลายมันเยอะแต่น้ําตาลเม็ดใหญ่กว่าจะละลายได้ใช้เวลานานเพราะพื้นที่ผิวที่จะสัมผัสกับตัวทาละลายมันน้อยกว่ายิ่งละเอียดมากยิ่งเล็กมากพื้นที่ผิวที่จะสัมผัสกับตัวทาละลายจะยิ่งมากนะคะเพราะฉะนั้นการที่ทําให้ ตัวละลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยจะเพิ่มความสามารถในการละลายได้ของสารอะสำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะจบเพียงแค่เรื่องปัจจัยที่มีผลต่อการละลายสำหรับครั้งต่อไปเดี๋ยวจะพูดเรื่องหน่วยความเข้มข้นที่เป็นร้อยละนะคะที่จะเป็นการคำนวณน,นะคะ,อะขอให้นักเรียนทบทวนนะคะถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ย้อนกลับไปดูกลับไป ศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะขอบคุณนักเรียนที่